ข้อเท็จจริงฟังยุติ โดยไม่มีคู่ความฝ่ายใดโต้แย้งว่า นายสมปอง ผู้ตายถึงแก่ความตาย เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยไม่ได้ตั้งผู้จัดการมรดกหรือบุคคลใดไว้ให้เป็นผู้จัดการทำศพ จำเลย ซึ่งเป็นบุตรของผู้ตายอันเป็นทายาทโดยธรรมเป็นบุคคลผู้ได้รับทรัพย์ มรดกเป็นจำนวนมากที่สุด จึงมีอำนาจและตกอยู่ในหน้าที่ต้องจัดการทำศพผู้ตาย จำเลยเป็นนักศึกษายังไม่มีรายได้ จึงมอบหมายให้โจทก์ซึ่งเป็นน้องสาวร่วมบิดามารดาเดียวกันกับผู้ตาย เป็นผู้จัดการทำศพผู้ตายแทนตน โจทก์ดำเนินการจัดการศพผู้ตาย โดยเสียค่าใช้จ่ายร่วมเป็นเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท โจทก์ในฐานะผู้รับประโยชน์ได้รับเงินฌาปนกิจศพสงเคราะห์ของผู้ตายจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อยสิบแปด บาท แต่โจทก์ได้ทวงถามให้จำเลย ชดใช้ค่าใช้จ่ายในการจัดการทำศพผู้ตาย จำเลยเพิกเฉย โจทก์จึงฟ้องจำเลยเป็นคดีนี้ คดีมีปัญหาที่จะต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่า จำเลยต้องรับผิดชดใช้ค่าใช้จ่ายในการจัดการทำศพผู้ตายพร้อมด้วย ดอกเบี้ยให้แก่โจทก์หรือไม่ เห็นว่าหนี้อันเกิดจากค่าใช้จ่ายในการจัดการทำศพนั้นจำต้องชดใช้จากสินทรัพย์แห่งกองมรดก เนื่องด้วยเป็นการดำเนินการตามสมควรแก่ฐานะในสมาคมของผู้ตายตามประมวลกฎหมายแพ่ง และพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ส่วนเงินฌาปนกิจศพของผู้ตายที่โจทก์ได้รับจากกองทุนหมู่บ้านนั้น โจทก์ฎีกาว่าเป็นเงินกองทุนที่หมู่บ้านจัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านสะเหมือนเป็นเงินฝากสงเคราะห์และเงินกองทุนดังกล่าวโจทก์เป็นผู้ชำระเงินฝากค่ากองทุนในทุกครั้ง และมีชื่อโจทก์ระบุเป็นผู้รับผลประโยชน์ในกองทุน การที่กองทุนหมู่บ้านจ่ายเงินผลประโยชน์ในกองทุนคืนให้แก่โจทก์ตามรายชื่อที่ระบุไว้ในการรับผลประโยชน์นั้นก็ชอบแล้ว เสมือนกับโจทก์เป็นผู้ทำประกันชีวิตและชำระเบี้ยประกัน แก่นายสมปองและนายสมปองระบุ ชื่อโจทก์เป็นผู้รับผลประโยชน์ เป็นข้อเท็จจริงที่โจทก์มิได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้ว โดยชอบในศาลล่างทั้งสอง ต้องห้ามมิให้ฎีกาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สองสองห้า วรรคหนึ่ง ประกอบมาตรา สองห้าสอง ศาลฎีกาไม่รับวินิจฉัยให้ จึงต้องฟังว่าเงินฌาปนกิจศพเป็นเงินจัดการทำศพผู้ตาย แม้เงินดังกล่าวเป็นเงินที่ได้มาตามสิทธิภายหลังที่ผู้ตายถึงแก่ความตายแล้ว หาใช่ทรัพย์สินที่ผู้ตายมีอยู่ในขณะที่ถึงแก่ความตาย ไม่เป็นสินทรัพย์แห่งกอง มรดกก็ตาม แต่เมื่อพิจารณาคำเบิกความของนายถาวร ผู้ใหญ่บ้าน และประธานฌาปนกิจ ที่ว่า นายสมปองเป็นสมาชิกในฌาปนกิจมีโจทก์เป็นผู้ชำระเงินและมีสิทธิรับผลประโยชน์หากนายสมปองเสียชีวิตเมื่อนายสมปองเสียชีวิตทางฌาปนกิจจึงจ่ายเงินสงเคราะห์ให้แก่โจทก์ตามระเบียบที่ระบุว่าเป็นเงินฌาปนกิจสงเคราะห์น่าเชื่อว่าหมู่บ้านต่างๆมีเจตนามอบเงินดังกล่าวเป็นเงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือจัดการงานศพสมาชิกตามประเพณีเพื่อลดภาระหนี้สินค่าใช้จ่ายจัดการศพอันเป็นการสงเคราะห์ศพจึงต้องนำเงินดังกล่าวไปหักกับค่าใช้จ่ายที่โจทก์ได้จ่ายไปในการจัดการศพก่อนตามเจตนาที่กองทุนหมู่บ้านมอบให้ทั้งนี้หากมีค่าใช้จ่ายเหลือเท่าใดจึงเป็นหนี้กองมรดกเมื่อปรากฏว่าค่าใช้จ่ายในการจัดการศพศาลล่างทั้งสองกำหนดให้ หนึ่งแสน บาท น้อยกว่าเงินที่โจทก์ได้รับเพื่อช่วยเหลือในงานศพเท่ากับโจทก์ได้รับเงินดังกล่าวครบถ้วนแล้วศาลฎีกาจึงพิพากษายกฟ้องโจทก์